ตั้งแต่สึกมาก็ไม่ได้หยุดเลยนะคะทุกคนตั้งแต่สึกมาเนี่ยสามสี่ปียังทำงานไม่ได้หยุดเลย ยังไม่ได้หยุดเลย <laughs> มีเรื่องให้ทำทุกปี มีเรื่องให้ต้องทำทุกปีเออ กะว่ามาอยู่บ้านจะสบายขึ้นก็สบายไอ้สบายหมายถึงสบายใจได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยเราเราชอบฟีลบรรยากาศแบบนี้ดีมากกว่า เราชอบฟีลบรรยากาศต่างจังหวัด มันฮิวใจมากกว่า เนี่ยถ้าอยู่กรุงเทพนะ โอ้โหถ้าเสร็จงานแบบ ห้าโมงหกโมงแล้วจะกลับคอนโดนะรอไปเถอะอีกสองชั่วโมงกว่าจะถึงคอนโด แล้วตอนนั้นขับรถเองด้วยนะโอ้โหรถติดยิ่งฝนตกเนี่ยไม่ต้องพูดเลยช่วงนี้โอ้โห ฝนตก ใช่ค่ะเออแรงกดดันน้อยกว่าพูดถูกค่ะถ้าอยู่ถ้าอยู่ในเมืองหลวงถามว่าถ้าใครที่แบบอยากแบบถ้าสมมตินะสมมติถ้าเป็นดิฉันนะถ้าในแง่ของการว่าหาเงินหาทองได้เยอะกว่าอยู่เมืองหลวงแน่นอนมันหามันมันก็ไม่ได้เยอะกว่าหรอกแต่มันหาได้ง่ายกว่าถ้าเราแบบอยู่ในสังคมแบบสังคมแบบ เซเลบอะ เออเป็นเป็นเป็นเซเลบเป็นดาราเป็นพิธีกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันหาเงินง่าย เออมันหาเงินง่าย แต่นั่นแหละมันก็ต้องแลกด้วยอะไรหลายๆอย่าง นะ มันก็ต้องเลือก แต่ถามว่าหาเงินง่ายไหมหาเงินง่ายค่ะหาเงินง่ายไปกว่ากันเยอะ ทำงานอยู่ในกรุงเทพ ถ้าใครแบบจะต้องการหาเงินน่ะมันก็ต้องอยู่ในแหล่งเนาะมันก็ต้องอยู่เมืองหลวงมันเป็นแหล่งการสร้างงานอยู่แล้ว เป็นเป็นแหล่ง สร้างงานจ้างงาน งานมันเยอะงานมันเยอะยิ่งในโลกธุรกิจแข่งแข่งขันอย่างเงี้ยใครที่มีโซเชียลมีอะไรก็ได้เปรียบ เพราะว่า โลกทุกวันเนี้ยเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของอะไรต่างๆเขาก็มาจ้างพวกอินฟูทั้งนั้นแหละเพราะมันถูกกว่ามันถูกกว่าจ้างทีวี แล้วมันได้ผลดีกว่ากันด้วยหมายถึงว่าคนรับรู้ ชื่อเสียงของแบรนด์อะไรของแบรนด์เนี่ย ได้ได้ดีกว่าถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยแน่นอนคุณก็ต้องซื้อเวลาโฆษณาแล้วก็ใช้ทุนเยอะ ซื้อเวลาซื้อละครอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาไป tie-in ให้อะไรให้ ใช้เงินเยอะ แต่ทุกวันนี้พอมันมีโซเชียลมีอะไรก็เจ้าของแบรนด์อะไรต่างๆเขาก็มาจ้างอินฟูจ้างอะไรทำการตลาดในโซเชียล มันรวดเร็วกว่าเข้าถึง เข้าถึงยุคนี้การแข่งขันสูงครับคนที่จะถึงเส้นชัยคือคนที่อดทนเท่านั้นเราไม่จำเป็นต้องเราไม่เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใครค่ะเราแข่งขันกับตัวเราก็พอหมายถึงว่าเรามีเป้าหมายแล้วเราก็เดินไปตามเป้าหมายของเราแต่เราก็แข่งขันกับตัวเรา เราก็แข่งขันกับตัวเรา นะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นค่ะถ้าแข่งขันกับคนอื่นมันไม่ไหวหรอกมันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อย คนเรามันต้นทุนต่างกันศักยภาพไม่เหมือนกัน มันไม่สามารถแข่งขันกันได้หรอก นะเห็นช้างขี้จะไปขี้ตามช้างมันก็เป็นไปไม่ได้ โบราณเขาถึงบอกไง เห็นช้างขี้จะไปขี้ตามช้างยังไงคนอื่นเขาอาจมี เขาอาจมีต้นทุนเยอะกว่าเรา เขาก็ทำได้เยอะกว่าอะไรได้เยอะกว่าไปได้ไกลกว่าไอเรามีแค่นี้เราก็ต้องดูต้นทุนเราว่าเรามีอะไรบ้างเรามีแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ ในส่วนของเรามันก็ไม่เหนื่อย นะแค่เห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างก็แค่นั้น ไม่ไหวไม่งั้นเหนื่อยเปล่า <laughs> ไม่งั้นเหนื่อยเปล่าค่ะมันก็ไม่มีความสุข ทำอะไรโดยทำอะไรโดยคิดว่าจะต้องแข่งขันกับคนอื่นมันจะไม่มีความสุขนะคะ อืมมันจะไม่มีความสุข มันจะไม่มีความสุขมันจะเหนื่อย มันจะเหนื่อย เหนื่อยมากๆเลยแหละ นะพอใจในสิ่งที่เรามี มีดีที่สุดนะใช่ไหมคะคุณน้ำอ้อย